ครับสวัสดีครับผมพอกันอีกแล้วครับก้อนคำอีสานบ้านแมดครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ผมสิมาเบิ่งพ่อใหญ่นายเพิ่นสิหว่านข้าวแห้งครับพี่น้องครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังปั้นแห้งอยู่ครับพี่น้องครับ เพราะว่าพ่อใหญ่นายเพิ่นสิมาหว่านข้าวแห้งครับพี่น้องครับ เพิ่นก็มีอยู่สองแปลงนี่แหละครับพี่น้องครับ อีกแปลงหนึ่งอยู่ฝั่งทางนี้ครับพี่น้องครับ ฝั่งตรงข้ามก็ เป็นหน้าก้อนคำครับพี่น้องครับ เพิ่นใส่เครื่องมิตซูโก ครับพี่น้องครับ เอฟ สามศูนย์ เอ ครับพี่น้องครับ ส่วนมากเพิ่นสิหว่านแห้งครับพี่น้องครับ เพราะว่ามันหมดสมัยดำแล้วครับพี่น้องครับ แต่ว่าดำก็ยังมีอยู่ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เพิ่นใช้ kubota L สามหกศูนย์ศูนย์ครับพี่น้องครับ kubota L สามหกศูนย์ศูนย์ครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังปั้นแห้งครับพี่น้องครับปั้นแล้วเพิ่นก็สิหว่านข้าวครับพี่น้องครับ ปั้นแห้งๆแบบบ่มีน้ำครับพี่น้องครับ เพราะว่าทางบ้านผมนี่บ่เคยมีครับแบบนี้ครับพี่น้องครับ มีตั้งแต่ใส่ข้วยครับพี่น้องครับข้วยสี่ขาครับพี่น้องครับ เพราะว่าสิต่างกับฟังละเอียดฟังทางนี้ครับพี่น้องครับ ทางนี้สิใส่แต่เครื่องจักรครับพี่น้องครับ รถไถหลายครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งเพิ่นเพิ่นเพิ่นไถไปเรื่อยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นไถแห่งไปเรื่อยครับลุงนายครับพี่น้องครับ ลุงนายบ้านแมดครับพี่น้องครับเพิ่นไปได้เมียอยู่บ้านพระเจ้าครับพี่น้องครับ เพราะว่าถึงฤดูหน้าปีแล้วครับพี่น้องครับ แถวทางบ้านผมนี่ ส่วนมากต้องล่อน้ำครับพี่น้องครับล่อแล้วก็ดำครับพี่น้องครับ บ่รู้จักคำว่าว่านครับรู้จักอยู่ครับว่านเขาครับแต่ว่าว่านกาครับว่าจะดำครับ บ่รู้จักว่าว่านเขาเรา ว่านไปเลยครับพี่น้องครับให้ได้เกี่ยวได้หยังเลยครับพี่น้องครับ ตะกี้บ่รู้จักครับบ่รู้เรื่องครับบ่บ่มีความรู้ว่าง่ายๆครับตะกี้ ว่านเขาแล้วก็แล้วเลยครับปล่อยได้เกี่ยวเลย ผมก็มาเห็นทางนี้แหละครับว่านเราก็ปล่อยถากเกี่ยวเลยใส่ปุ๋ยเลยครับ ทางผมก็เป็นแบบนี้ครับพี่น้องครับ ว่านเราก็ลกไปดำครับพี่น้องครับ ขันบ่มีน้ำก็ดำแห้งครับ ปวดนิ้วมือครับพี่น้องครับนิ้วมือแตกหมดแล้วครับเล็บ ก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเด้อครับพี่น้องครับ จะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องเบิ่งหลายๆเด้อครับพี่น้องครับ ชาวนาก็สิเป็นจังซี่แหละครับชาวนาครับก็สิเบิ่งคลิปชาวนาแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ เพราะว่าตอนนี้ไปใส่กับท่านใดครับพี่น้องครับ โรคระบาดโควิดหายก่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังว่ากันครับ เพราะว่าประเพณีบุญงานต่างๆกับบ่มีครับพี่น้องครับเพิ่นบ่ให้จัดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็มีงานคลิปประเพณีบุญต่างๆเดี๋ยวก็สิถ่ายมาให้เห็นครับพี่น้องครับ ตอนนี้เบิ่งรถไถเพิ่นไถปั้นดินแห้งๆไปก่อนครับพี่น้องครับ ให้พ้นโควิดหายจากประเทศไทยก่อนครับพี่น้องครับหายจากทั่วโลกก่อนครับพี่น้องครับ ครับใกล้สิแล้วแล้วครับพี่น้องครับ หลังจากพญานายเพิ่นปั้นแล้วแล้วเพิ่นก็สิว่านเขาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเพิ่นว่านเขาครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ หลังจากนั้นเพิ่นก็สิหว่านเข่าครับพี่น้องครับหลังหว่านเข่าแล้วแล้วเพิ่นก็สิไถ ปั้นกบอีกรอบนึงครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นหว่านเข่าเลยครับพี่น้องครับ ไถง่ายตัวละครับแปลงน้อยๆแบบนี้ มีเป็นร้อยๆแปลงก็สำบายเด้อครับแบบนี้ ข้าวเดียวแล้วครับพี่น้องครับ ครับเบิ่งลุงนายไปก่อนครับพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นปั้นดินบ่ทันแล้วครับ เพราะว่าเพิ่นตีดินบ่ทันแล้วครับพี่น้องครับ เพราะว่าเพิ่นสิหว่านข้าวแห้งนาปีหกสามครับพี่น้องครับ แปลงน้อยๆไถแบบกล้วยๆครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับนี่คือลุงนายครับ ครับพี่น้องครับบ้านแมดครับพี่น้องครับ พี่ไส้ปลาอ้อยครับพี่น้องครับ ที่บ้านแมดนี่ครับพี่น้องครับ ใกล้สิแล้วแล้วครับพี่น้องครับ อีกนิดเดียวครับพี่น้องครับ เพราะว่างานน้อย งานไม่ใหญ่ครับพี่น้องครับ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ้งพ่อใหญ่นายเพิ่นว่านเขาครับพี่น้องครับไปเลยครับผม ข้าวเหนียวอ่ะ
อ่า ก็ขอหก
กอขอหก
อืม
ข้าวเหนียวกอขอหกครับพี่น้องครับ
อืม
อันนี้เฮ็ดกินมันบ่
งาน
เออไม่ได้เฮ็ดขายหยังเนาะเฮ็ดกิน
งาน
มีอยู่สองงานเอาเนาะ <laughs> มีอยู่สองงานเอาเนาะไอ้แง่ครับพี่น้องครับ เฮ็ดง่ายตัวล่ะ มีจังสี่บางนี้เนาะเหมือนเฮียนเนาะมีสองงานนี่เนาะโอ้ย เฮ็ดง่ายปานหยังแล้วนี่ ผมว่า อ้าวไปแล้วครับบ้านนี้ ไปไงนายเพิ่นสิไปบ้านเขาแล้วครับพี่น้องครับ มาเบิ่งเพิ่นเซียนวิธีเพิ่นบ้านเขาครับพี่น้องครับ เอาพอแล้ว เอา ครับสุดท้ายนี่ก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมเด้อครับพี่น้องครับ จะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องเบิ่งครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อครับพี่น้องครับ ฮักค่อนค่ำหน่อยๆ ฮักให้โดนๆเด้อครับพี่น้องครับสุดท้ายนี่ผมก็จากไปก่อนครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีครับผม